อย่าลงมาจะลงมาทำไมไม่มีใครอยู่ข้างล่างอย่าลงมา เอาอะไรไงกู โอเคลุ้นระทึกโอ้ยเอาอีกแล้วกูลุ้นระทึกปุ๊บแม่งเป็นคาถาอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยทุกวันนี้กูพูดปุ๊บได้ลุ้นระทึกจริงๆตลอดเลย เอา Good morning student ทุกๆคนนะขอต้อนรับเข้าสู่เทรดกับโปรนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมวิเคราะห์แล้วก็เทรดไปด้วยกันนะแต่ก่อนอื่นเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วเพียงกดเข้าไปแล้วก็กรอกอีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านแค่นี้เพื่อนๆก็มีบัญชีเทรดแล้วนะหรือว่าจะดูได้ที่ปักหมุดก็ได้นะเดี๋ยวโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ปักหมุดนะก็กดเข้าไปเหมือนกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่กดลิงก์ในมือถือนะมันก็จะเด้งไปที่หน้าดาวน์โหลดของแอปพลิเคชันนะแล้วเราแค่กดติดตั้งแล้วก็สมัครก็จะมีบัญชีเทรดแล้วและสิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือ student คนไหนพอดูคลิปโปรแล้วเอ้ยสนใจอยากจะเรียนเทรดกับโปรนะก็นี่เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะถ้าใครสนใจนะสแกนมาได้ที่ QR code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอเนี่ยนะหรือว่า add มาที่ Line เลยก็ได้นะ @probear นะแค่นี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขกันได้และอย่าให้ student เสียเวลามากไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
มาวันนี้เรามีทุนอยู่100เหรียญนะมาแลกันว่าวันนี้โปรจะเทรดไปจบที่เท่าไหร่หรือว่าจะล้างพอร์ตนั่นเองนะมีอยู่100เหรียญก็เทรดไม้ละ50เหรียญละกันเนาะ50เหรียญเช่นเคยตัวเส้นเขียวๆที่กำลังเห็นอยู่นี่ก็จะเป็น HMA 5 สีเขียวเหนียวซับนะจะ student ก็จะเห็นว่าวันนี้เส้นใหญ่หน่อยนะก็เอาให้มันยิ่งใหญ่หน่อย <laughs> วันนี้ให้มันเข้มๆอะไรแบบเนี้ยนะ ตอนนี้โปรแรในคู่ GU นี่เทรนเป็นขาลงนะแต่ยังหาออเดอร์ไม่ได้เนี่ยเรื่องของเรื่องอะนะอันนี้ EU เฮ้ย EU หลุดแนวบอกว่าเฮ้ยหลุดแนวหลุดแนวหลุดแนวต้านตรงนี้ว่ะ EU นี่โอเคถ้าเราไม่เห็นแนวก็แสดงว่าไม่มีแหละนะเรนอา trend line ระยะสั้นนี่เอาล่ะ low มันยกขึ้นเรื่อยๆโยมันยกขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวขยับแนวก่อนอุ้ยก้ำกึ่งว่ะอุ้ยอ้าวโดดมันโดดมันโดดพันนี้เดี๋ยวรอลงมาโอเคเจ๊กเกอร์เจ๊กเกอร์เจ๊กเกอร์กดขึ้นในออเดอร์นี้นะนี่แหละมาถึงก็เอาซะแล้วเอาซะแล้วมาเลยเปิดมาไม่ได้กี่นาทีเองนี่ได้ออเดอร์แล้วเว้ยออเดอร์แรกนี่ไงขึ้นวันนี้ OTC ด้วยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันต้องตามเทรนแล้วล่ะ OTC น่ะขึ้นไปผ่านนั้นแหละ สวยงามโอ้ยอย่า ให้ได้เลิดมั่งตาคนจะเลิดถ้าหน่อยมันรีบลงมาผันนี้นั่นไงกูว่าแล้วเอาแล้วไงลุ้นระทึก มีชักออเดอร์ไหมมีชักออเดอร์ไหมที่ไม่ต้องลุ้นระทึกนะ ขึ้นไปขึ้นไปท่าเฮ้ยโอเค อย่าลงมาจะลงมาทำไมไม่มีใครอยู่ข้างล่างอย่าลงมา เอาแล้วไงกู เกือบไป เฮ้ยเอาเดี๋ยวค่อยอธิบายเดี๋ยวค่อยอธิบายตรงนี้โอ๊ยมี reject ตรงนี้มี reject ค่อยอธิบายในเมื่อ trend line ระยะสั้นข้างล่างไม่ได้ผลใช่ไหม student ก็ต้องเอาข้างบนแล้วล่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นไปขึ้นไปโอเคขึ้นขึ้นกูกดก่อนแล้วโอเคสวยงามสวยงามนี่แหละแนวยังใช้แนวเดิมนี่เป็นแดงๆไว้ให้มันรู้ว่ามันต้องลงมานี่ student แลด้วยลุ้นระทึก trend line ระยะสั้นนี่ข้างล่างไม่ได้ผลก็เอาข้างบนก็ได้นี่แหละนี่แหละ นี่แหละลงมาลงมาสวยๆอย่าขึ้นไป เมื่อไม่ขึ้นก็ลงมาตา นี่แหละ Win แม่งรู้เรื่องเป็นยังไงล่ะเมื่อมันไม่ขึ้นก็ลงมาซะอันนั้นแหละแหมให้มันรู้ความมั่งมาเลยเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้นะเอาแบบว่าอธิบายทีเดียวไปเลยในออเดอร์นี้เพราะว่าติดติดกันเลยเนาะแนวที่ใช้ก็คือแนวต้านตรงนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มีแนวต้านนะแนวต้านที่ว่าส่งกราฟลงเมื่อลงมาปุ๊บมันมารับแรงซื้อกราฟก็ต้องเป็นไงขึ้นตามระเบียบของมันนะเมื่อราคาขึ้นไปแล้วในออเดอร์แรกไอ้จุดนี้เป็นไงลงมาปิดนะมันลงมาปิดอยู่ในแนวนะเราก็เข้าออเดอร์ไม่ได้อะจะตามเทรนใช่ไหมเราก็ต้องรอให้มันขึ้นไปปิดบนแนวนั่นแหละโปรก็คิดว่าตอนแรกกูจะไม่ได้ออเดอร์ตรงนี้แล้วแต่ทีนี้จบแท่งนี้ปิดในแนวแท่งต่อมากระโดดขึ้นมาเปิดข้างบนแนวเห็นไหมก็แสดงว่าเขาเลือกทางที่จะขึ้นบวกกับ low ของมันเป็นไง student ยกสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมสูงขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่ามันพร้อมที่จะขึ้นแล้วแล้วก็มันกระโดดขึ้นมาอยู่บนแนวด้วยนะเมื่อราคากลับลงมาที่แนวต้านเก่าตรงนี้แล้วชนกับ trend line ระยะสั้นโปรเลยกดขึ้นยังไงล่ะในออเดอร์แรกนะแต่ก็ไม่ดีพอว่า student เสมอก็เลยไม่ได้ออเดอร์นี้ไปได้ไป0 เหรียญนะเดเสมอกันนะแต่พอต่อมาปุ๊บเอ้า low มันยกขึ้นไม่ได้ผลใช่ไหมทีนี้โปรมาสังเกตเห็นว่าเอ้าเมื่อมันไม่ขึ้น high มันนี่ทำต่ำลงมาทำลงมาเห็นไหมทำต่ำลงมาหลาวในเมื่อไม่ขึ้นสักทีก็เอาละวะทีนี้ high มาทำต่ำลงมาแล้วเมื่อวิ่งขึ้นไปตรงนี้มีอะไรอีกหนึ่งแนวตรงนี้มีอีกหนึ่งแนวคือมีเส้น grid นั่นเองนี่สีเหลืองๆนี่ตรงนี้มีเส้น grid อยู่หนึ่งแนวเห็นไหมเทาๆจางๆเนี่ยตรงปลายไส้แดงเห็นไหมเทาๆจางๆเนี่ยเส้นเทาๆจางๆเนี่ยนะเมื่อกลับขึ้นไปแล้วมันไปชนกับไอ้เส้น grid ด้วยแล้วก็ดูจาก high แล้วมันต่ำลงมาเนาะเนี่ยมันก็ขึ้นไป ชุบชุบชุบชน แล้วก็โดน reject มา1ทีโปรเห็นว่ามันมี reject 1ที แล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งโปรเลยกดลงในออเดอร์นี้ยังไงล่ะ ก็เป็นรูปแบบ rejection กับ trend line ระยะสั้นในจุดกลับตัวแนวต้านในคู่ EU ยังไงล่ะ student นี่แหละ ก็ได้มาแล้วในไม้ที่2นะ <laughs> ไม้ที่2เลยแหมใน2นาทีนี่กูกดไป2ออเดอร์เลยนะออเดอร์แรกเสมอออเดอร์ที่2ชนะก็ได้มา 43.50 เหรียญนะในออเดอร์ที่2 GU ตรงนี้มีแนวต้านเนาะใน GU EU พอผือมั่งอะ EU ก็เป็นเขียวกลืนกินทะลุแนวตรงนี้ไปว่ะเอาไงดีวะเขียวกลืนกินนี่ถ้าลงมาชน SMA ลงมาในแนวกดลงไอ้กดขึ้นจริงๆนะนี่ ขึ้นไหมโอเคโอเค ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอเค นี่แหละลงมาในแนวขันนี้โอเคสวยเข้าไปใน5วิเลยเป็นไงโอเคนี่ไง win ใสๆ win ใสๆโอ้โหไม่แทบไม่ต้องลุ้นแต่ก็ต้องลุ้นระทึกหน่อยนี่โอเค win ใสๆอ่ะ เนี่ยพอกูกดปุ๊บไม่ใสอีกแล้วคุณอีกแล้วคุณอีกแล้วเอ้ยขึ้นไปก่อนนั่นแหละสวยอย่าลงมาตะอุ้ย ปั๊บ สวยงามปั๊บ โอเคสวยงามนี่เป็นไงในออเดอร์นี้นะเดี๋ยวสวิตช์กลับมาที่1นาทีก่อนเรามาอธิบายใน1นาทีก่อนละกันเนาะในคู่ EU อีกแล้วเนาะวันนี้แหม EU นี่พิศวาสไรโปนี้ฮะเอาเร็วอันนี้แนวเก่าที่คู่แรกที่เราใช้คือตรงนี้เนาะตอนแรกที่เราเข้าออเดอร์ใช้แนวนี้แต่ต่อมามันก็ขยับแนวเป็นแนวนี้แล้วโปรขยับแนวเป็นแนวนี้อย่างที่บอกตอนแรกเลยว่าเทเป็นขาขึ้นอยู่เมื่อเทเป็นขาขึ้นตรงนี้มีแนวเป็นแนวต้านชวบแบบนี้ด้วยเทที่เป็นขาขึ้นแท่งเทียนแท่งนี้ก็วิ่งชนแนววิ่งชนแนวแท่งต่อมาก็ทะลุแนวขึ้นไปเนาะแท่งนี้ก็พยายามกลับลงมาแท่งต่อมาก็แรงซื้อสวนกลับขึ้นไปนะแรงซื้อในตลาดสวนแรงขายถูกต้องไหมแล้วแท่งเทียนเป็นไงใหญ่กว่าไอ้แท่งแดงเนาะก็เป็นรูปแบบเขียวกลืนกินในเทรนขาขึ้นตรงนี้เนาะแล้วก็ราคาขึ้นไปอยู่เหนือกับเส้น SMA แต่โปรต้องรอให้มันลงมาอยู่ที่ในแนวถึงจะปลอดภัยนะเลยสวิตช์ไปดูใน time frame 5 วินาทีแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าใน time frame 5 วินาทีมันเกิดอะไรขึ้นโปรเลยกดขึ้นเลยเมื่อเห็นกราฟปุ๊บโปรรีบกดขึ้นเลยเมื่อมันลงมาโอเคอันนี้ก็ใน time frame 5 วินาทีนะใน time frame 5 วินาทีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยอยู่ๆก็มีแรงขายเข้ามาเนาะแรงขายเข้ามาแท่งนี้ก็เป็นแท่งแดงใหญ่เลยถูกต้องไหมแต่เมื่อเป็นแท่งแดงใหญ่เนี่ยเห็นสังเกตไหมว่ามันมาอยู่ที่ในแนวไอเนี่ยไอแนวฟ้าๆตรงเนี้ยคือแนวที่เราตีใน1นาทีถูกต้องไหมก็คือโซนที่เราอยากจะให้มันลงมาหาพอดีและในโซนที่เราอยากให้มันลงมาหาพอดีเนี่ยมันมีอะไรอยู่มันมี doji doji นำทางเห็นไหมนี่มี doji อยู่ตรงนี้นี่ doji แล้วก็นำทางขึ้นด้วยนะใน time frame เล็กตรงนี้มี doji นำทางขึ้นเมื่อราคาเนี่ยมันลงมาอยู่ในแนวตามที่เราต้องการแล้วแล้วเราเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มี doji นำทางอยู่ด้วยโปรเลยตัดสินใจกดขึ้นในออเดอร์นี้ไงใน time frame 5 วินาทีนั่นเองนะ student นี่เลยเป็นที่มาในการเข้าของออเดอร์นี้ยังไงล่ะในคู่ EU นะได้มา 13.50 เหรียญในไม้ที่ 3 นี้นะ student เป็นยังไง บอกเลยว่าใสๆได้แล้วออเดอร์ที่ 3 เดี๋ยวเราไปแรว่าเดี๋ยวจะมีออเดอร์ให้เราเข้าได้หรือเปล่าในวันนี้ มานี่คู่ EJ EJ นี่ตอนนี้นี่แนว doji นำทางเราแล้วเนี่ย doji นำทางเราแล้วเนี่ยตีเส้นไปสีเขียวก่อนให้มันรู้ว่ามันต้องขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะตีเส้นไปสีเขียวสวยงามไอ้อ้อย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 เอามั่วแล้วกูมั่วแล้วกูโอเคโอเคคันลอกสักหน่อยโอเคสวยโอเคนี่แหละนี่แหละมันอยู่มันลงมาที่แนวอะลงมาที่แนวก่อนพอเห็นอะไรบางอย่างแล้วโอเคมี reject ด้วยไอ้ลงมาอีกหน่อยอีกหน่อยจุ่มมาจุ่มจุ่มอีกโอเคจุ่มกดแน่ โอเคมี reject ตอนกดด้วยสวยโอ้โหเด้งมาอยู่นอกแนวกูเสียวแล้วแน่ไปอยู่ในแนวก็ดีอยู่แล้วมึงจะเด้งออกมาทำไมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่าอย่าขึ้นไปได้โอเคลุ้นระทึก โอ้ยเอาอีกแล้วกูลุ้นระทึกปุ๊บแม่งเป็นคาถาอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยทุกวันนี้กูพูดปุ๊บได้ลุ้นระทึกจริงๆตลอดเลยโอเคขึ้นไปขึ้นไปโอ้ย ขึ้นไปตาโอ้ยอย่าลงมานะ win ใสๆ win ใสๆกูนะทีนี้สวยๆในออเดอร์นี้นะแม่อยากจะชมออเดอร์นี้สัก1 ชั่วโมง student พอมีเวลาไหมวะถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะขอทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงตรงนี้เลยโปจะนั่งชมออเดอร์นี้หน่อยว่ามันทำไมมันสวยพันนี้อะไรพันนั้นอะไรพันนู้นอะไรพันแน่นอะไรนั่นแหละ student ไปเรื่อยออเดอร์นี้แนวที่ใช้อย่างที่บอกตรงนี้เป็นแนว doji นำทางนะ student นะ doji นำทางชัดเจนนี่ตรงนี้เป็น doji doji และต่อมาก็เลือกทิศทางขึ้นไปอ๋อส่งกราฟขึ้นไปไกลเลยเนาะเมื่อขึ้นไปไกลปุ๊บตอนหลังกราฟก็ลงมาแล้วแหมมันขึ้นไปก็ต้องมีลงนะเนี่ยลงมาถูกต้องไหมลงมาปุ๊บแรงขายก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ student แรงขายก็เข้ามาปุ๊บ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 ลงมามาชนกับลงมาฟื้เป็นแท่งแดงเนาะแล้วก็ลงมาชนกับแนว doji ตรงนี้แล้วก็โดนดันขึ้นไปปิดบนแนวเนาะนี่ลงมาจุ่มหน่อยเดียวนะแล้วก็โดนดันไปแล้วแสดงว่าแรงซื้อตรงนี้เป็นไงชัดเจนว่ามันไม่ยอมไม่ผ่านแน่นอนอะไรแบบนี้ขึ้นไปปิดบนแนวตามระเบียบเนาะพอขึ้นไปปิดบนแนวตามระเบียบแล้วเราก็ได้แท่งยืนยันของเรามาแล้วนะแท่งยืนยันต่อมาโปมองว่า ถ้าจะได้ออเดอร์ที่ปลอดภัยเนี่ยต้องอยู่ในแนวเนาะโปก็ต้องรอให้แท่งเนี้ยไอ้แท่งที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ยนะลงมาที่แนวก่อนถ้าลงมาที่แนวโปก็ต้องรอให้แท่งออเดอร์ของเราเนี่ยลงมาที่แนวเนาะแล้วอยู่ในแนวถ้าอยู่ในแนวเนี่ยจะเป็นจุดปลอดภัยให้เราอันนี้ก็โปก็กดเลยนะพอกดปุ๊บมันมี reject ด้วยการที่มี reject เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีว่ามีสัญญาณ reject มาแต่มันก็ไม่ดีในบางครั้งเพราะเราตั้งใจจะให้ออเดอร์เป็นไงอยู่ในแนวแต่นี่มันดีดโปรมาอยู่นอกแนวนี่แหละนะมันก็เลยทำให้ออเดอร์นี้โปรเลยต้องลุ้นหน่อยอ่ะเพราะว่าไอ้บางทีเนี่ยถ้าแท่งยืนยันเนี่ยมันปิดหางแนวเนาะแท่งที่เราเข้าเนี่ยมันสามารถลงมาปิดไอ้ช่องว่างตรงนี้ได้เนาะการที่เราได้ออเดอร์นอกแนวเนี่ยก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะแพ้ได้ยังไงล่ะเนาะบางที reject บางทีมันก็เป็นทุกขลาภเหมือนกันนะ student เนาะแต่นี่ก็ด้วยที่ว่าแรงตรงนี้เป็นแรงซื้อที่เยอะเนาะมันก็ดันราคาขึ้นไปปิดข้างบนได้เนาะก็ทำให้โปรชนะในออเดอร์นี้ไปนานในคู่ EG ฉันอยากจะขยี้เธอจริงๆเนาะได้มา 43.50 เหรียญในไม้ที่ 4 ของวันนี้นะ student โอเค วันนี้เราก็น่าจะพอแล้วชนะและ3ไม้ติดเนาะชนะ3ไม้ติด เราเริ่มทุนที่ 100 เหรียญนะวันนี้มาจบที่ 230 เท่ากับว่าเราได้กำไรมา 130 บาท 130 บาทตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,200 4,300 ราวๆนี้นะค่าเงินตอนนี้นะ student ก็โบมองว่าพอแล้วเนาะพอแล้วก็น่าจะจบงานของวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะ student โอเค ก่อนที่เราจะจากกันไปนะสำหรับคนไหนที่อยากจะเปิดบัญชีเทรดนะ ก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ โปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้ว เพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์แล้วกรอกอีเมลกับรหัสผ่าน เท่านี้ก็มีบัญชีเทรดและ หรือว่าจะกดที่ปักหมุดก็ได้นะ เดี๋ยวโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ข้อความใต้คลิปนี้นะ เมื่อสมัครอะไรเสร็จแล้วก่อนจากกันไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วสนใจอยากจะเรียนเทคนิคเทรดกับโปรนะ ก็นี่เลยขอแนะนำเลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ ก็สแกนมาได้ที่ QR code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ที่ @probear นะ student เท่านี้ก็มีไลน์ไว้สำหรับติดต่อสอบถามเงื่อนไขการเรียนกับโปรแล้วนะ student นะสำหรับวันนี้ก็ Please stand up. Thank you student. See you again next time.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.